คุณชายซูท่านยังขยับตัวไม่ได้อีกอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วข้ายังขยับตัวไม่ได้ นี่มันก็ดึกมากแล้ว คุณชายซูคืนนี้ก็พักผ่อนที่นี่เถอะนะ ข้าเองก็จะกลับห้องไปพักผ่อนเหมือนกัน ราตรีสวัสดิ์นะคุณหนูอัน เฒ่าปีศาจอย่างข้าที่เคยองอาจสง่างาม ตอนนี้กลับต้องมานอนแก้ผ้าจ้อนล่อนคุยสัพเพเฮระกับยายหนูคนหนึ่ง ภาพนี้มันช่างน่าขันจริงๆ ถึงตอนนี้จะขยับตัวไม่ได้ แต่ทว่าการสำแดงพลังออกมาเล็กน้อยก็ยังพอทำได้อยู่บ้าง การลอบข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลาช่างอันตรายยิ่งนัก ไม่รู้ว่าผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นที่ยังไปยุคสมัยที่ไม่รู้จักโดยไม่มีประตูพิภพคอยหนุนหลัง พวกเขาเอาชีวิตรอดกันมาได้อย่างไรกัน หรือว่าตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันจะมีเพียงข้าคนเดียวที่ทำเรื่องทั้งหมดนี้ได้สำเร็จหรือ นี่มันเกิดอะไรขึ้นศัตรูบุกอย่างนั้นหรือ พวกเราคือตระกูลอันแห่งฉีซี หากพวกเจ้าคิดจะปล้นกันละก็ลองชั่งน้ำหนักตัวเองดูให้ดี ตระกูลอันอย่างนั้นหรือ เป็นตัวอะไรกันเชียวล่ะ คนที่พวกเราจะฆ่าก็คือคนของตระกูลอันนั่นแหละนะ รีบไปเชิญท่านผู้เฒ่าสวีมาเร็ว ระดับพลังอภินิหารสามคน กับมหาปราชญ์น้อยอีกคนนึง มาดักสังหารพวกเราเนี่ยนะ ไม่คิดว่ามันจะเกินไปหน่อยหรอกเหรอ เพื่อถอนรากถอนโคนต่อให้ต้องทำเกินกว่าเหตุก็ไม่เป็นไร เลิกพร่ำไร้สาระได้แล้วลงมือซะ ก่อนที่พวกเราจะตายไปไม่ทราบว่าจะพอบอกได้ไหมว่าใครเป็นคนที่ต้องการเอาชีวิตข้ากันหรือ แบบนี้ก็น่าสนใจดีแฮะ คุณหนวนบางครั้งการตายไปทั้งที่ยังไม่รู้อะไรเลยอาจจะดีกว่านะ ตายซะ นี่มันใช่คุณหนูจอมหนอนหนังสือของบ้านเราจริงๆหรอ พลังบำเพ็ญของนางก็ไม่ได้สูง แม้แต่ระดับฝั่งฝันก็ยังไปไม่ถึง แต่กลับสามารถสังหารระดับอภินิหารสองคนได้ในพริบตา ข้าสัมผัสไม่ผิดจริงๆ ในตัวของนางมีความลับอยู่แน่ๆ มีสมบัติล้ำค่าซ่อนเอาไว้ คุณหนูอันเดี๋ยวก่อน คุณหนูอันเจ้านี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเองได้ไหม ไอ้โรคจิตนี่มันอะไรกัน คุณชายซูเชิญตามสบายเลย